ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ Philippe นะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมาแชร์แบบว่าแอป สะท้อนหน้าจอจากโทรศัพท์ไปยังคอมพิวเตอร์นะครับผม ซึ่งแบบว่าแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ ดีมากๆเลยนะครับผมที่ผมไปเจอมานะ ซึ่งเป็นแอปของน่าจะเป็นของประเทศจีนนะซึ่งแอปนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าโหลดแอปในโทรศัพท์เลยนะครับ ขอแค่คุณมีแค่ USB นะครับผมสาย USB ที่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับผม ซึ่งขอบอกก่อนครับว่าแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปที่ ฟรีนะครับผมแต่ว่า ถ้าคุณใช้แบบฟรีเนี่ยมันจะมีลายน้ำมาด้วยนะครับทำให้มันจะแบบเกะกะคลิปของคุณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือเป็นการ crack นะครับผมของโปรแกรมนี้นั่นเองเนาะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกครับให้คุณเข้าไปที่ Google นะแล้วก็ เข้าไปที่ลิงก์นี้เป็นอันนี้เป็นลิงก์ Drive Google Drive ของผมนะครับผมที่ผมเดี๋ยวผมทิ้งให้ไว้ใต้คลิปนะ พอคุณเข้าลิงก์มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสภาพนี้ใช่ไหมคุณก็กดดาวน์โหลดเลยกดตรงนี้ นะครับผม แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดไป ตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาแถบนี้นะฮะแต่ที่ในที่นี้เนี่ยผมกดดาวน์โหลดไปแล้ว หลังจากคุณดาวน์โหลดเสร็จนะคุณก็ ไปที่นี่ครับ เป็น This PC ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นไฟล์ zip นะครับผมไฟล์นี้นะครับผม Douwan Crack by Sam Gaming เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะให้คุณนะครับผมคลิกขวานะครับแล้วก็ กดไปที่นี่ครับ extract to Douwan Crack by Sam Gaming นะผม พอคุณกดออกมาแล้วเนี่ยมันจะกลายไปเป็นโฟลเดอร์ แบบนี้ครับโฟลเดอร์สีเหลืองๆแบบนี้ ครับผมเสร็จแล้วให้ทำการ rename นะครับผมการกด rename ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผม rename ไปแล้วคุณก็ rename คุณก็ลบไอ้ตรงไอ้ crack by Sam Gaming เนี่ยออกไปให้เหลือแค่ Douwan นะครับผม เสร็จแล้ว ทำยังไงต่อพอคุณได้เป็นไฟล์อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้คุณนะครับผม ก๊อปโฟลเดอร์นี้นะครับไปไว้ที่Drive C นะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ กดแบบกด copy อย่างเงี้ยนะฮะ copy ใช่ไหมแล้วไปที่ Drive C นะแล้วก็ไปที่เนี่ย Program Files คูณ86เนี่ยครับ กดเข้าไปฮะแล้วก็คลิกขวาครับแล้วก็ paste ไปเลยตรงนี้นะครับแต่ว่าผมลงไปแล้ว นะครับผมลงไปก็จะออกมาเป็นตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหม Douwan ใช่ไหม เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้คุณคลิกเข้าไป นะครับ เห็นแล้วมันจะมีโฟลเดอร์ซ้อนใช่ไหมตอนแรกโฟลเดอร์นี้มันยังไม่ใช่ Douwan นะมันจะเป็น Douwan by crack อะไรสักอย่างนี่แหละให้คุณ rename มันด้วยแล้วกันให้มันเหลือแค่ Douwan อย่างนี้นะ แล้วคุณกดเข้าไปอีกปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณนะ หาคำว่า patch นะครับผม patch นะครับ patch แต่ในที่นี้เนี่ยผม เขาเรียกอะไร rename ไปเรียบร้อยแล้ว คืออันนี้ผมจะยกตัวอย่างก็คือ เดี๋ยวนะ ถ้าคุณเจอคำว่า patch ใช่ไหมให้คุณ rename นะ กด rename ตรงเนี้ย แล้วก็ rename พิมพ์ตามนี้เลยเนี่ย เป็น Douwan Airplay แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ หาคำว่า patch นะครับผมคำว่า patch อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแป๊บนึงนะ อันนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติเราไปที่ไฟล์ดั้งเดิมเราใช่ไหม นี่คือไฟล์ดั้งเดิมผมใช่ไหมที่อยู่ในดาวน์โหลด ใช่ไหม เข้าไปปุ๊บเนี่ย เลื่อนลงมาเนี่ยเห็นคุณคำว่า patch ใช่ไหม แบบนี้ครับ คุณก็ rename ไปเลย rename แล้วคุณก็พิมพ์ไปนะครับ Douwan เหมือนที่เมื่อกี้ครับผมย้อนกลับไปดูได้ นะครับ หวังว่าจะไม่งงเนาะ โอเค ก็หลังจากคุณ rename คำว่า patch เป็นไอ Douwan Airplay แล้วใช่ไหมฮะ ก็ ให้คุณทำแบบนี้ครับ ไปที่ไอที่คุณ rename เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย Douwan Airplay ใช่ไหม แล้วคุณก็คลิกขวา ใช่ไหมแล้วกดตรงนี้เนี่ย clear shortcut เนี่ยครับ คุณกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบ shortcut มาที่เดสก์ท็อปของคุณตรงนี้ เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ยทำให้คุณกดเข้าไปได้เลย นะครับผม โอเค หลังจากเราทำการ crack เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้โปรแกรมมาละ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ผมจะลองเสียบให้ดูนะ พอคุณกดเข้ามาแล้วเนี่ยปุ๊บ มันจะแจ้งมาแบบนี้ใช่ไหม จะ allow app อะไรอย่างเงี้ย คุณก็กด yes ไป มันจะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม มันจะมีแบบว่า iOS นะครับผม Wire Mirroring นี่ก็คือการเชื่อมต่อ USB โดยการใช้สาย ของ iOS นะครับ เป็นสายชาร์จ USB นะ ส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นแบบ wireless นะครับผมใช้แบบ Wi-Fi เนาะ ส่วนอันขวาสุดเนี่ยจะเป็น Android Wire Mirroring ก็คือเป็นแบบสายชาร์จ Android นั่นแหละ อันนี้ผมแนะนำนะว่าให้คุณอ่ะใช้แบบเป็นสาย USB อ่ะจะดีกว่าใช้แบบ Wi-Fi นะ เพราะว่าUSB เนี่ยมันจะมีความเสถียรกว่านะครับผมแบบว่าถ้าเป็น wireless เนี่ยมันจะแบบอาจจะมีแหลกอะไรบ้างใช่ไหม แต่ถ้าเป็น USB เนี่ย มันจะแบบเสถียรกว่านะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไปดู ขอแป๊บนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบ USB เข้าคอมแล้ว แล้วก็จะเสียบให้ดูนะครับ สักครู่ ผมเสียบตอนนี้ผมเสียบ iPhone ของผมเข้ากับ USB แล้วนะ ให้คุณกดไปที่นี่นะ iOS Wire Mirroring นะ ตรงนี้ นะครับผม กดเข้าไป แล้วมันจะขอลง device อะไรแป๊บหนึ่ง นะครับผมเอ้ยเฮียกูทำผิด เดี๋ยวเอาใหม่ผมทำผิดนะ เอาใหม่ครับผม ให้คุณเข้าแอปไปนะตรงนี้นะครับผมเหมือนเดิมอันนี้ผมขอโทษผมทำผิดเมื่อกี้นะ แล้วก็ให้คุณกดตรงนี้ก่อน iOS Y Mirroring ปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม หลังจากนั้นคุณค่อยเสียบนะอย่าเพิ่งเสียบก่อนเหมือนผมเมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมทำผิดนะผมขออภัยนะครับผมเปิดหน้านี้ปุ๊บเราก็เสียบเข้าไปเลย ปั๊บ ได้แล้ว เห็นปะ หน้าจอแบบชัดแจ๋วเลยเป็นแบบว่า 4K ด้วยนะ แบบว่าชัดแจ๋วนะผมไม่แหลกด้วย เวลาเนี่ยคุณจะ stream เกมจะ stream อะไรผ่านโทรศัพท์เนี้ยคุณก็ใช้แอปนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะอย่างเช่น ผมเข้า ROV อย่างเงี้ย ไม่แหลกเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดู ผมบอกเลยว่าในแอปนี้เนี่ยถูกใจผมมากนะครับผม ลองเข้าดูครับ ไม่แหลกเลยฮะ ถ้าไม่ delay ด้วยนะ เนี่ยดู เห็นไหมฮะ ผมลองเข้าแคมป์ฝึกดูนะ เดี๋ยวเนี่ยดูผมเข้าไปลองให้ดูว่ามันแหลกไหม
Irresistible.
แนะนำนะครับแอปนี้สำหรับคนที่แบบ อยากจะเป็นสตรีมเมอร์เริ่มต้นแบบว่างบน้อยอะไรอย่างนี้ก็มาใช้ได้นะครับผม นี่ครับไม่แหลกเลยฮะเห็นไหม ภาพชัดด้วยนะ ไม่แหลกเลย นะครับผม
Aiming for your heart.
ก็ลองมาใช้ดูกันนะแอปนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวออกเกมก่อน ปิดกัน โอเคก็ ประมาณนี้นะแอป Douwan มันชื่อว่าแอป Douwan นะผม Douwan Airplay นะ ก็ ประมาณนี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้ววิธีการทำ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะลิงก์ดาวน์โหลดให้ลิงก์ Google Drive เนี่ยของผมเนี่ยนะทิ้งไว้ให้นะแล้วก็ก่อนจะลากันไปนี่ผมก็ขอ ขอบคุณนะผมมันจะมีคลิปลิงก์ต้นฉบับนะผมของ การสอนแคกนี้นะแต่ว่าเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะผมจำชื่อช่องไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเขาไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็เป็นเครดิตของเขานะครับผมแต่ว่ายังไม่มีคนไทยทำผมก็เลย อยากมาสอนเผื่อแบบว่า คนไทยสนใจนะครับผมแอปนี้นะครับผมก็เลยจะมาสอนให้ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับสอนสำหรับสอนโปรแกรม Douwan Airplay โปรแกรมสะท้อนหน้าจอแบบใช้ USB ไม่มีแหลกไม่มีหน่วง ภาพชัดแจ๋วแน่นอนนะครับผม โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมจะมีลิงก์เพจ Facebook ด้วยนะทิ้งไว้ด้านล่างนะฝากไปกดติดตามด้วยนะเป็นเพจสำหรับ stream เกมเล่นเกมทั่วไปนะครับผมก็มาจอยกันได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ